ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็แกะกล่องส่องพระต่อนะครับ อ่ะกล่องนี้นะครับกล่องนี้ต้องบอกว่ามีลุ้นตลอดนะครับ ส่งมาให้ผมนี่ โอ้หลายรอบแล้วนะครับหลายรอบแล้วนี่คือขาประจำ อ่าสำหรับ อ่า คะแนนนะครับขาประจำสำหรับพิมพ์คะแนนนะครับ พี่คนนี้หาพิมพ์คะแนนเป็นหลักเลยนะครับหาพิมพ์คะแนนเป็นหลักเลย อ่าส่งมาผมก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ที่ส่งรูปมาวันนี้ก็น่าจะได้ อ่ะ ผมตีไว้สององค์นะครับผมตีไว้สององค์แต่พี่เขาส่งมาสามองค์นะครับ โอเคนะครับเห็นกล่องก็น่าจะรู้นะครับแวบๆนะครับ ขอไม่โชว์ชื่อนะครับ อ่ะ นี่ดูอย่างเดียวครับส่องอย่างเดียวนะครับผมลงคะแนนไปเมื่อวาน หนึ่งองค์นะครับ อี พี เท่าไหร่สาม สามศูนย์ สามศูนย์สี่หรือสามศูนย์ห้าไม่แน่ใจนะครับ ปิดไปลาดกระบังนะครับ องค์นั้นปิดไปลาดกระบังนะครับ แต่ยังไม่ส่งนะครับเพราะว่าพี่เขาขออ่าขอขอให้ส่งพร้อมกันอีกทีเดียวนะครับ ยังไม่พอครับ <laughs> มีลูกหลานหลายคนนะเอาตามนั้นครับ ชอบก็จัดไปครับแล้วแต่นะครับ ผมก็ลงรายละเอียดให้ดูแบบ ที่ผมรับเข้านะครับ เคยได้ไปแล้วครับเคยได้ไปหลายองค์แล้วนะครับพี่ท่านนี้เคยได้ไปหลายองค์นะครับ ก็ มีพี่ท่านใหม่นะครับที่เข้ามาสอบถามก็ ผมก็ส่งให้ดูแล้วก็ได้เช่าหากันไปนะครับ คนเก่าก็ วนกลับมารับรับอยู่นะครับคนเก่าวนกลับมารับเรื่อยๆนะครับทำให้ อ่าต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณนะครับ อ่ะเห็นแล้วเนี่ยองค์เนี้ย องค์เนี้ยผมจับดูพระ <laughs> องค์นี้ผมจับดูพระยังไปไม่ได้นะครับอันนี้ยังยังใหม่อยู่นะครับ โอเคนะครับผมจับผมเห็นแวบๆแล้วแหละนะครับไม่ไม่ต้องส่องแทบไม่ต้องส่องนะครับ อ่าโอเคนี่อ่าองค์องค์เนี้ยที่ผมไปได้นะครับองค์นี้ที่ผมไปได้นะครับ อ่ามีพี่ท่านหนึ่งเอาไปสี่องค์นะครับ อ่า บอกว่าถ้าเจออีกองค์หนึ่งทักมาหน่อยนะครับอ่าองค์นี้ผมไปได้นะครับ ส่วนองค์นี้ไปไม่ได้นะครับ ขอดูองค์นี้ครับขอดูองค์นี้นะครับ ดูครับว่าไปได้กับไปไม่ได้นี่จะต่างกันยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเรียงให้ดูเลยนะครับว่าที่ไม่ได้ไปต่อ <laughs> เพราะอะไรนะครับ ผมเรียงให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูด้วยนะครับ อ่า อ่าผมรับสององค์นะครับ อันนี้ผมรับสององค์นะครับ อ่าองค์นี้ผมรับแล้วก็องค์นี้ผมรับนะครับ คือจับดูก็รู้ว่าแทบจะไม่ต้องส่องนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระ อ่า ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่ ครับพระเนื้อใหม่ต้องบอกว่าพระเนื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมลองดึงกล้องดูนะครับอันนี้ยังไม่ส่องนะครับผมลองดึงกล้องดูเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ อขอส่องเริ่มตั้งแต่องค์ แรกก่อนนะครับเทียบเนื้อหานะครับ ผมลองส่ององค์แรกนะครับเพื่อเทียบเนื้อหานะครับ องค์นี้ใบสั่งนะครับต้องต้องบอกก่อนว่าองค์นี้ใบสั่งนะครับถ้าท่านไหนที่ ดูแล้วชอบต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อไหนล่ะ อ่าโอเคนะครับ แสงเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคอ่าโอเคนะครับอ่าผมพยายามที่จะเห็นชัดๆนะครับ เมื่อกี้นะมือผม สายไปสายมาเกินไปนะครับ มือผมสายไปสายมาเกินไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปส่องแบบอันนี้ผมส่องด้านหน้าก่อนเดี๋ยวผมไปส่องด้านข้างทีเดียวพร้อมกันนะครับ ด้านหน้าแล้วก็มาองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ ใครเจอเนื้อแบบนี้ผมก็สะสมอยู่นะครับเนื้อแบบนี้ผมสะสมนะครับ นี่นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนี่ ยังว่างครับ <laughs> องค์ที่สองยังว่างอ่ะ โอเคนะครับ อ่านี่คะแนนนะครับคะแนนนะครับ ส่วนองค์ที่สามนะเห็นไหมครับองค์ที่สาม พระเนื้อใหม่นะครับนี่องค์ที่สามพระเนื้อใหม่นะครับ อ่าพระเนื้อใหม่นะครับ ยังไม่ได้รับนะครับยังไม่รับนะนี่คือพระเนื้อใหม่นะครับ ดึงดูเลยครับนี่ อันนี้ไม่ได้ส่องนะครับแต่ว่าใช้โทรศัพท์นะครับดึงเข้ามาใกล้นะครับ เห็นไหมครับต่างกันลิบเลยนะครับต่างกันลิบเลย อ่าเดี๋ยวผมขอไปส่องรายละเอียดทีละขั้นตอนนะครับไปส่องฟอร์มพระทีละแบบ นะผมขอไปส่องฟอร์มพระทีละองค์นะครับ เดี๋ยว ผมขอหันหันมาอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับ สว่างไปเดี๋ยว ไม่เห็น เนื้อจริงขององค์พระ นะครับเดี๋ยวถ้าสว่างไปจะไม่เห็นเนื้อจริงขององค์พระ นะครับ เดี๋ยวก้มนิดนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะไป ที่ไหนล่ะ น่าจะ พุทธมณฑลสายสี่นะครับ วันนี้นัดลูกค้าไว้พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าเก่าก็ กลับมาจากสหรัฐนะครับ ลูกค้าเก่ากลับมาจากสหรัฐนะครับ ก็บูชาพระผมไปก็ สามสี่ องค์นะครับ พี่ท่านนี้นะครับ วันนี้มาจากสหรัฐก็ ก็นัดนัดเจอครับ นัดเจออยากอยากเห็นหน้าก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ใช่อยากเห็นหน้านะครับ คือนัด <laughs> นัดเอาพระไปส่งองค์หนึ่งครับ จริงๆผมก็จะนัดเขาอยู่ที่ นัดพี่เขาอยู่ที่อะไรนะ อ่าอะไรนะปั๊มปตท.บางแคนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะนัดเจอกันแบบ อ่าถ้าเป็นรอบนอกนะครับ รอบนอกอันนั้นก็คล้ายๆรอบนอกนะครับ แต่จะไกลผมหน่อยอยู่ผมอยู่บางนาเนาะไปบางแคก็จะไกลหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาคนละครึ่งทางนะครับ มาคนละครึ่งทาง เอ้าไม่ได้พูดเรื่องพระเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เนื้อหาที่ผมรับนะครับนี่องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ เอ๊ะองค์ที่สองไปนู่นหรือเปล่าครับ องค์ที่สองไปลาดกระบังหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ อ่ะให้พี่ลาดกระบังดูก่อนแล้วกันครับ อ่ะ โอเคครับ อ่ะองค์ที่สอง องค์ที่สาม อ่ะเนื้อหาแบบยุคหลังนะครับนี่นี่คือพระเนื้อหายุคหลังนะครับอันนี้เป็นพระที่ยังไม่รับนะองค์นี้ผมยังไม่รับนะผมขอส่งคืนนะครับ รายละเอียด ยังไม่มีอะไรนะครับรายละเอียดยังไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ คร่าวๆนะครับวันนี้พิมพ์คะแนนนะครับวันนี้พิมพ์คะแนน อ่าผมอ่าวันนี้ผมก็จะติดต่อลูกค้าไปนะครับ ก็หลายท่านอยู่ที่ผมแกะพระเมื่อวานแล้วก็แยกพระไว้นะครับ แกะพระเมื่อวานแยกพระไว้ แต่ว่ามีองค์หนึ่งที่ไม่ใช่สายสมเด็จนะครับผมก็อยากจะให้ดูนิดนึงครับ ถือว่าผมน่าจะ อ่า อ่ะไม่ใช่สายสมเด็จนะครับ เห็นหลังยันหลังครับเห็นยันหลังไหมครับอ่าองค์นี้ไม่ใช่สายสมเด็จนะครับ แต่ผมก็น่าจะได้รับไว้นะครับ พี่ท่านนี้ก็ส่งพระมาให้ผมเรื่อยๆนะครับ มีองค์ไหนที่ผมแบบรับผมก็จะเช่าไว้นะครับ เป็นพระดีเป็นพระดีนะครับเป็นพระดี เห็นไหมครับรายละเอียดเนื้อหา นะครับ อันนี้ผมก็บูชานะครับ บางทีแบบไม่ได้แบบเน้นสมเด็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีพระแท้ผ่านมาผมก็เอานะครับ มีพระแท้ผ่านมาผมก็เอานะครับ แบบนี้ทำ แต่ว่าจะบอกว่าไงนะ นี่คือเนื้อหาพระแท้นะครับ ชัดหรือเปล่าไม่รู้ครับ อลองดูนะครับ ถ้าไม่ชัดผมมาซ้ำให้ใหม่นะครับ อันนี้ผมคร่าวๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อลูกค้าครับ มีหลายองค์ครับ ที่ผมรับเข้ารอติดต่อลูกค้านะครับ ก็สำหรับท่านที่ผมส่งกลับนะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางท่านผมไม่ได้โทรแจ้งเลยนะครับ โอ้โห มาเยอะมากต้องขออภัยนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้คือติดต่อลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ส่วนพระอื่นหลักๆมีแต่สมเด็จนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ